สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน คุณได้เก้าคทากลับหัว ส่วนเขาได้ The World กลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อุปสรรคปัญหาลดลงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็หมายถึงคนที่ทลายกำแพงในใจนะคะ หรือคนที่ลดทิฐิลง บรรยากาศความสัมพันธ์ก็จะไม่ตึงเครียดนะคะ แฟนได้ไพ่ The World ขึ้นมากับผัวในเชิงความรักเนี่ยดี แปลว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหา เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน แต่เขาก็ยังไปต่อนะคะ ความรักครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดสำหรับเขานะ มีพลังงาน unrequited love แล้วก็ within the next few weeks นะคะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่หวานชื่นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัว ช่วยกันแก้ไขปัญหา ก็อยากให้ประคับประคองไปก่อนนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะ เอ่อ ยังไม่แนะนำให้รีบสละโสดในวันนี้นะคะ รอไปก่อนนะคะ สัก หนึ่งถึงสาม สัปดาห์อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจคุณนะ